มาเรามาต่อกันข้อที่3กันเนาะเดี๋ยวครูป๊อปอ่านโจทย์ให้ฟังแล้วเดี๋ยวหนูเลือกนะว่าหนูจะขีดเส้นใต้ตรงไหนวงกลมตรงไหนเพราะฉะนั้นหนูต้องแยกให้ออกใช่ไหมว่าตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกสิ่งที่โจทย์บอกคือโจทย์เนี่ยบอกข้อมูลอะไรเรามาใช่ไหมแล้วตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์ถามตรงที่โจทย์ถามหนูก็วงกลม อ่านโจทย์ ตามครูป๊อปนะตอนเช้าแนนดื่มนมไป2กล่อง ตอนบ่าย ดื่มนมอีก2กล่อง วันนี้ แนนดื่มนม ทั้งหมดกี่กล่อง เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยแนนดื่มนมไป2กล่องตอนบ่ายดื่มอีก2กล่องคำถามคือวันนี้แนนดื่มนมทั้งหมดกี่กล่อง อ้าวเขาบอกให้ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไรเรามาเราต้องขีดตรงไหนดีนะ ลองทำดูซิเอาลองขีดดูอ่ะหนูคิดว่าตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกลูก ขีดเลยขีดเลยค่ะ อ้าว ป๊อปเฉลยครูป๊อปเฉลยนี่ก็คือสิ่งที่เขาบอกข้อมูลเรามาใช่ไหมว่าตอนเช้าเนี่ยดื่มนมไป2กล่องตอนบ่ายยังดื่มอีกตั้ง2กล่องอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมลูกถูกไหมถูกไหมทำเหมือนครูป๊อปไหม อ้าวต่อไปเขาบอกให้วงกลมส่วนที่โจทย์ถามก็คือส่วนที่เหลือนั่นเองก็คือสิ่งที่เป็นส่วนที่เป็นโจทย์สิ่งที่เป็นคำถามของข้อนี้ก็คือวันนี้แนนดื่มนมทั้งหมดกี่กล่องอันนี้คือคำถามใช่ไหมคะ เราแยกเสร็จแล้วเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน ประโยคสัญลักษณ์ตอนเช้า2กล่องตอนกลางวันตอนบ่ายครูปะพูดผิดตอนบ่าย2กล่องดื่มทั้งหมดกี่กล่องก็คือต้องเอามาทำอะไรกันลูก เอา2มาทำอะไรกับ2คะ2บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ2บวก2ได้4นั่นเองอ้าวคำตอบบรรทัดสุดท้ายตอบตอบหนูทวนคำตอบเลยลูกเมื่อกี้โจทย์ถามว่า วันนี้แนนดื่มนมทั้งหมดกี่กล่องหนูก็ทวนคำตอบ เขาว่า วันนี้ แนน ดื่มนมทั้งหมดกี่กล่องลูกคำตอบสุดท้ายคือ4กล่อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วข้อหนึ่ง ใครเขียนไม่ทัน ก็หยุดวิดีโอไว้เขียนเสร็จแล้วค่อยเล่นต่อนะลูกนะโอเคนะคะ มาที่ข้อ4กันข้อ4เดี๋ยวครูป๊อปอ่านโจทย์ตามครูป๊อปนะโจทย์ปัญหาเขาให้มาว่าในจานมีส้ม2ผล มีส้มน้อยกว่า แอปเปิ้ล3ผล ในจาน มีแอปเปิ้ล ทั้งหมดกี่ผล อ้าวข้อนี้ยากข้อนี้แอบยากนิดนึง ทวนโจทย์อีกทีโจทย์เขาบอกว่า ในจานเนี่ยมีส้ม2ผลนะ แล้วอีกจานหนึ่งอ่ะเป็นแอปเปิลแต่เขาไม่ได้บอกหนูมาตรงๆว่ามีแอปเปิลกี่ผลแต่เขาอ่ะแกล้งพูดให้หนูงงว่าแล้วเนี่ยมีส้มน้อยกว่าแอปเปิลอยู่3ผล ประโยคเนี้ยมีส้มน้อยกว่าแอปเปิลอยู่3ผลเขาต้องการให้หนูคิดว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยมีแอปเปิลกี่ผลนะ เพราะฉะนั้นคำถามคือในจานเนี่ยมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล ลองนึกภาพตามดูนะลูก เรามี จานอยู่2จานครูป๊อปวาดจานมีจาน2จานจานแรกเขาบอกว่า ในจานเนี่ยมีส้ม2ผลเขาบอกมาแล้ว มีส้มใช่ไหมมีส้ม2ผล มีส้ม2ผล แล้วทีนี้เนี่ยอีกจานหนึ่งเนี่ยเป็นแอปเปิลแต่เขาไม่บอกมาตรงๆหรอกว่ามีแอปเปิลกี่ผลแต่เขาบอกมาแค่ว่า ส้มเนี่ยมีน้อยกว่าแอปเปิลอยู่3ผลนะ ส้มมีน้อยกว่าแอปเปิลอยู่3ผล แปลว่า แอปเปิลจานเนี้ยต้องมีมากกว่าหรือน้อยกว่าส้มงงไหม งงมันยากอ่ะ มันยากใช่ไหมลูกเขาบอกว่าส้มเนี่ยมีน้อยกว่าแอปเปิล3ผลแปลว่าจานเนี้ยต้องมีแอปเปิลที่มีจำนวนมากกว่าส้ม อยู่3ผลนั่นเองอ้าว แอปเปิลมากกว่าส้มอยู่3ผล แปลว่าอ้าวส้มมี2ผลใช่ไหมอ้าวลองวาดแอปเปิลให้มันเท่าให้มันมีจำนวนเท่ากับส้มก่อนอันนี้คือแอปเปิลนะลูกแอปเปิลสีแดงอ่ะเดี๋ยวครูเปาระบายสีก่อน แอปเปิลสีแดง แอปเปิลสีแดง เดี๋ยวครูเปาระบายส้มแป๊บหนึ่ง ส้มจานแรกส้ม2ผล เขาบอกว่าส้มเนี่ยมีน้อยกว่าแอปเปิลอยู่3ผลนะเราก็เลยวาด ให้แอปเปิลมีเท่ากับส้มก่อน ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าส้มเนี่ยน้อยกว่าแอปเปิลอยู่3ผลนะแปลว่าแอปเปิลต้องมีมากกว่าส้มอีก3ผลขึ้นไปอีกเพิ่มไปอีก3ผลนั่นเองเพราะฉะนั้นเอาวาดเลยเพิ่มอีก3ผลใช่ไหม อ้าว นี่วางซ้อนอย่างนี้เลยอ้าว ไหนลองดูสิตอนนี้แอปเปิล มีมากกว่าส้มอยู่3ผลแล้วหรือยังลูก มีส้ม2ลูก1 2อ้าว แอปเปิลก็มี1 2แล้วมีมากกว่าส้มไปอีก3ผลก็คือ3ผลนี้1 2 3อ้าวถูกต้องแล้วถูกต้องตามที่โจทย์บอกเลยใช่ไหมก็คือส้มเนี่ยมีน้อยกว่าแอปเปิลอยู่3ผลแต่คำถาม ของโจทย์นี้ก็คือในจานมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลถ้าหนูวาดรูปแบบครูป๊อปได้เนี่ยหนูก็จะรู้คำตอบเลยว่ามีแอปเปิลกี่ผลลูกเนี่ย1 2 3 4 5แปลว่ามีแอปเปิลทั้งหมด5ผล เอาก่อนที่เราจะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์เรามาขีดเส้นใต้กันก่อน เขาบอกให้ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกมาใช่ไหมลูกต้องขีดตรงไหนเขาให้ข้อมูลมาว่า นี่ตรงนี้เลยในจานมีส้ม2ผล มีส้มน้อยกว่าแอปเปิล3ผลอันนี้คือส่วนที่โจทย์บอก ต่อไปให้วงกลมส่วนที่โจทย์ถามก็คือส่วนที่เหลือนั่นเองตรงนี้ในจานมีแอปเปิลทั้งหมด กี่ผลใช่ไหมคะ ข้อนี้ยาก อาจจะยากนิดนึง ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวครูป๊อปสอนซ่อมตอนเจอกันอีกทีเนาะ เอาประโยคสัญลักษณ์ ต้องเอา2มาทำอะไรกับ3ลูกเอามาบวกหรือลบเนี่ย เพราะว่าพอเราวาดรูปแล้วเนี่ยเราเจอแล้วใช่ไหมลูกว่ามีแอปเปิลทั้งหมด5ลูกเนี่ย1 2 3 4 5ต้องเอา2กับ3มาทำอะไรกันเนี่ย เอามา บวกนั่นเอง2บวก3เท่ากับ5อ้าว ต้องทวนคำตอบว่าไงเอ่ยคำถามเขาบอกว่าในจานมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลเพราะฉะนั้นหนูก็ตอบเข้าไปว่าในจานเนี้ยมีแอป เปิล ทั้งหมดกี่ผลลูกต้องเติมเลขอะไรคะ เลข5ผลนั่นเอง จบแล้วข้อที่4ใครยังเขียนไม่เสร็จหยุดวิดีโอไว้เขียนนะลูก อ้าวเรามาดู ข้อ ที่5กัน